กินเอ้ย โอ้ กิน กินเอ้ย กิน
อ่ะ
วาย วาย ไอ้หยา ลมเย็นดีเนาะ ลมเย็นดีเนาะ มา คลานมา คลานมาได้บ่
คลานบ่เป็น มันสิย่าง มันบ่คลาน
คลานมา
มันกำลังหัดย่าง
เว้ย คือลูก
มาถึงลูก
เออ มา มาดีล่ะ มา คลานมาบ่เยอะ มาเลย มา เอ้ย กินเอ้ย กินเอ้ย ไอ้พ่อมึงไปไสให้กินฮะ
ไปงาน
ถอนมัน เอาพ่อโตคือได้มาอยู่เฮือนล่ะ เฮาว่าไปเฮ็ดงาน
ฮะ
เฮาว่าพ่อโตไปเฮ็ดงาน
มันบ่มีงาน มันโรคโควิด
อ๋อ
เขาให้หยุดก่อนเด้ เพราะว่างานเขามีทุกจัง ทุกอันนี้ไหม แต่ว่ามันโรคโควิดมันไปบ่ได้ งานเขามีหลายสาขาไหม เขามีหลายหม่อง
เฮ้ย
อยู่โคราช บุรีรัมย์ก็มี
ขี้ลาย
แต่ว่ามันไปบ่ได้ ติดโรคโควิด ไปตรวจงานไปส่งงาน ก็เลยเอามาก่อน มาเฮือนก่อน บ่ได้มีงาน เดี๋ยวเขาสิโทรไปบอก
วิพีระยามีงานเฮ็ดจนว่า กินเอ้ยกิน
วาย
กินเอ้ยกิน ลมเย็นบ่กิน
มือขาวหมด ขาวโพลน
พี่ก็ว่ามันอาจสิแบบ